ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนไถกลบอีก3รอบครับ หลังจากนั้นครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เจ้าพนักงานก็จะได้ปลดพระโคออกจากแอกพระยาแรกนาและเทพีก็จะกลับไปยังโรงพิธีพราหมณ์ แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเสี่ยงทายของกิน7สิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคครับ
ซึ่งของกิน7สิ่งนะคะที่ตั้งเลี้ยงพระโคนั้นประกอบไปด้วยข้าว ข้าวโพด ถั่วเขียว งา เหล้า น้ำ และหญ้าค่ะ หากพระโคกินสิ่งใดก็จะมีคำทำนาย แตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งในขณะนี้เจ้าพนักงานก็ได้มีการเตรียมของกิน7สิ่งเพื่อตั้งเลี้ยงพระโคเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่พระโคกินสิ่งใดนะคะโหรหลวงก็จะถวายคำพยากรณ์ และหลังจากนั้นก็จะมีการ เบิกตัวแทนเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ตัวแทนสถาบันเกษตรกรดีเด่น รวมถึงตัวแทนสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ และปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณต่อไปค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ทราบคำทำนายนะคะ จากของกิน7สิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโค หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทราบคำทำนายจากการเสี่ยงทายพระนุ่งของพญาแรกนาไปแล้ว
ครับ
ซึ่งปีนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าพระยาแรกนานั้น หยิบผ้านุ่ง5คืบค่ะ พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ
ในระหว่างที่เรารอคำพยากรณ์ประจำปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับขออนุญาต ย้อนไปดูการเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคเจ็ดสิ่งเมื่อปีที่แล้วครับปี 2566 ในปีที่แล้วนั้นพระโคกินหญ้าจึงพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ และพระโคกินเหล้าครับพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองครับซึ่งในลำดับต่อไปท่านผู้ชมจะได้ติดตามคำพยากรณ์การเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโค ประจำปี 2567 นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลผลการเสี่ยงทาย ของพญาแรกนา เนื่องในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปีพุทธศักราช 2567 โหรหลวงได้ให้คำพยากรณ์ว่า พญาแรกนาเสี่ยงทายผ้าสำหรับนุ่งไปประกอบพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญดังนี้ เสียงผ้านุ่งปีนี้5 คืบ พยากรณ์ว่า น้ำสำหรับปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง ปีนี้ พระโคกินน้ำหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร พร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารอุดมสมบูรณ์ดี กินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอพระราชทานพระบรมราชโบโลกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลในงานพระราชพิธี